ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของ Honda ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา กับการเปิดรถใหม่พร้อมกันทีเดียวถึง 5 รุ่นในปี 2556 นั้น จากวันนั้นถึงวันนี้ Honda ยังไม่เคยเปิดตัวรถใหม่พร้อมกันทีเดียว 5 รุ่นอีกเลย จากการเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การเปิดรถใหม่ของ Honda ในปี 2560 นี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าห้ามกระพริบตา โดยเฉพาะโมเดลสปอร์ต 150cc CBR 150R นั้น มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย ตลอดปีที่ผ่านมานะครับหลายคนเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อแต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่การรอคอยเท่านั้น และยิ่งในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ภายหลังการปล่อยภาพหลุดของ Yamaha YZF R15 โฉมใหม่ของปี 2017 นั้น ต้องบอกเลยครับว่ากระแสของ CBR 150R ก็มีความร้อนแรงขึ้นมาทันที แฟนคลับของ CBR 150R นั้นได้มีการโทรศัพท์เข้ามาสอบถามผมอย่างมากมายว่า จะมีการเปิดตัวโฉมใหม่เมื่อไหร่ ต้นปีนี้นะครับเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ หรือว่ามีนาคม ต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่าการแถลงนโยบายประจำปีนี้ของ Honda มีลุ้นกับ CBR 150R แต่ถ้าหากว่า Honda จะมีการปรับแผนให้สอดคล้องกับความเป็นจริง หรือรอดูคู่แข่งอย่าง YZF R15 อาจจะมีการเปิดตัวอย่างช้าสุดนะครับก็คืองานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคม 2560 ที่จะมาถึงครับ สำหรับ CBR 150R ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพขณะนี้นั้น เป็นโมเดลของประเทศอินโดนีเซียที่มีการเปิดตัวมาก่อนหน้านี้เป็นเวลากว่า 1 ปีแล้ว หลายคนก็เฝ้ารอคอยครับว่า Honda จะมีการนำรุ่นนี้เข้ามาผลิตในเมืองไทยหรือไม่ หรือจะมีการออกแบบดีไซน์รุ่นใหม่ที่แตกต่างไปจาก CBR 150R ของอินโดนีเซีย ต้องอย่าลืมนะครับว่า CBR 150R โฉมนี้ยังใช้โช้คอัพหน้าแบบ telescopic หรือตะเกียบหน้าคู่แบบธรรมดา ไม่ใช่ Upside Down ขณะที่ YZF R15 โฉมใหม่เป็น Upside Down และเตรียมพร้อมเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างเป็นทางการ ดังนั้นนะครับถ้า Honda นำรุ่นนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทย บอกได้เลยครับว่ามีโอกาสพ่ายแพ้แก่ R15 อย่างแน่นอน แต่ถ้าหาก Honda มีการปรับโฉมบางส่วน หรือมีการติดตั้ง Upside Down หน้าเข้าไป อย่างน้อยก็มีจุดขายที่ใกล้เคียงสูสีคู่คี่กัน วัดกันที่ราคา ความสวยงามในภาพรวม และก็เครือข่ายการจำหน่าย รวมถึงแฟนคลับของแต่ละยี่ห้อ ที่จะออกมาส่งเสียงเชียร์กันอย่างมากมาย ซึ่งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกในวงการมอเตอร์ไซค์ที่ Honda และ Yamaha ได้มีการเปิดรถใหม่สปอร์ต 150cc ชนกันนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ และอะไรจะเกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าจะมีค่ายที่ 3 ก็คือ Suzuki จะเปิดรถใหม่สปอร์ต 150cc ในมอเตอร์โชว์ด้วยเช่นกัน นับเป็นการปะทะกันโดยไม่ได้นัดหมายของ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ของวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย Honda Yamaha และ Suzuki ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่ามอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะมีสีสันอย่างมากมาย และจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย นับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของทั้ง 3 ค่าย ไม่มีใครยอมแพ้ใครอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่า 3 ค่ายจะไม่มีการยกธงยอมถอยหลังให้แก่กันและกัน การปะทะกันครั้งนี้อาจหมายถึงการสูญเสีย ความเสียหายของแต่ละค่ายที่อาจต้องกระทบได้อย่างไม่คาดฝัน และมีโอกาสเป็นไปได้ว่า บางค่ายอาจจะต้องมีการยอมถอยให้กับการเปิดตัวสปอร์ตของค่ายอื่น ส่วนจะเป็นค่ายไหนนะครับที่เดินหน้าชน ค่ายไหนที่มีการประกาศยอมยกธงถอยหลังให้ อีกไม่นานนะครับคงได้ทราบกันอย่างแน่นอน เรื่องราวของสปอร์ต 150 cc ทั้ง 3 ค่ายจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ